สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่อง วิธีการนะครับเขียนเรื่องย่อของเรานะครับ เรื่องย่อนี่สำคัญมากเลยเวลาเราจะไปติดต่อนะครับเสนอ นะนิยายเรากับของเรากับสำนักพิมพ์เนี่ยเขาต้องการเรื่องย่อนะครับที่เขา ไม่ได้อยากอ่านทั้งหมดนะฮะ อย่างแรกเรื่องย่อต้องรู้ก่อนเขาจะอ่านแค่เรื่องย่อนั้นนะครับแล้วก็ ดูกันว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องนี้มันน่าสนใจไหมนะสำหรับคนที่เขาไม่เคยอ่านมาก่อนนะครับฉะนั้นเรื่องย่อจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เขาจะพิจารณาถ้าเกิดว่าเขียนเรื่องย่อไม่ได้นะฮะเพราะว่า เราเขียนสดอะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็วุ่นวายนะฮะเราเขียนสดเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้ยุ่งนะครับ แต่ก็มาดูกันนะฮะจริงแล้ววิธีการนะครับมันก็คือสำหรับคนที่พล็อตไว้อยู่แล้วอ่ะ มันจะทำได้นะฮะคนที่พล็อตไว้อยู่แล้วหมายถึงว่ามีโครงสร้างแล้วก็พล็อตไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันก็คือเอาพล็อตตรงนั้นน่ะ มาใส่รวมกันนะฮะมันก็จะกลายเป็นเรื่องย่อมาแต่ทีนี้ ถามว่าเวลาเราจะใช้นะครับสำหรับเป็นเรื่องย่อในการเกริ่น นะเนื้อหาของเราเนี่ยทำยังไงอะไรยังไงนะครับเรามาดูกัน ในโครงสร้างของพื้นฐานนะครับนะฮะตอนเริ่มต้นก็คือว่า opening นะฮะ image ก็คือว่าภาพ ตอนเปิดเรื่องเนี่ยมันคือยังไงนะครับต้องมีสร้างภาพในใจกันมาก่อนว่า มันเป็นเจนไหนนะฮะมันเป็นประเภทไหนของนิยายแล้วก็ expectation นะฮะหมายถึงว่า โลกของนิยายเนี่ย setting world building เนี่ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันประมาณไหนนะครับภาพปุ๊บเห็นนะฮะเหมือนกับเราดูหนังปุ๊บเห็นภาพปุ๊บเรารู้เลยว่าอ๋อ เนื้อเรื่องมันจะประมาณนี้นะและเป็นต้นนะครับ แล้วก็ briefing describe protagonist นะครับก็คือว่า อธิบายนะฮะสั้นๆบรรยายสั้นๆเกี่ยวกับ ตัวละครเอกของเรานะฮะอันนี้ผมให้สีเขียวหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็น เรื่องสั้นแบบ cover ทั้งเรื่องเลยนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยที่เราต้องส่งสำนักพิมพ์นะฮะ หรือ แล้วก็ไอ้แบบที่จะใช้เกริ่นเนี่ยสีเขียวเนี่ยจำเป็นนะฮะ ต่อไปก็ brief นะฮะ describe inciting incident นะครับคือ ในการเขียนนิยายมันต้องมี inciting incident ทุกเรื่องนะครับนะทุกเรื่องเพราะว่าปกติตัวละครจะแบบ daily life นะครับก็คือใช้ชีวิตตามปกตินะฮะเสร็จแล้วก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่ทำให้เขาเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน เช่น <coughs> ไปเจอสาวปิ้งนะครับชีวิตเปลี่ยนแล้วครับนะฮะแทนที่จะอยู่คนเดียวต้องไปจีบสาวแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นั่นก็คือมี inciting incident คือมีจุด spark ขึ้นมานะครับทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตแต่แล้วเขาก็มีเป้าหมายนะที่จะทำให้บรรลุ นะฮะและนั่นก็คือเป็น mission ของเขาที่จะเรื่องราวของเขาที่เกิดขึ้นในนิยายของเรานะครับนะฮะก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดจากการปุ๊บนะฮะสะกิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะ ต่อไปนั่นก็เป็นเรื่องของfirst plot turn นะคือเป็นช่วง เป็นช่วงแรกนะครับของ ในนิยายของเรานะครับ ซึ่งจริงๆของฝรั่งก็จะมีpattern ของเขาแหละ นะฮะลองไปดูได้นะครับในสูตรสำเร็จการเขียนนิยายเนี่ยที่เป็นคลิปนั้นนะครับ ก็ลงรายละเอียดไว้เยอะเลย ก็จะมีหลากหลายนะครับ ก็คือแบบหมายถึงว่าตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าช่วงแรกนะของพล็อตน่ะ ของเรื่องเนี่ยเราเป็นยังไง คือมันก็ต้องซอยแบ่งย่อยมานะครับ สมมุติว่าอ่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้ เขาเรียกว่านะฮะคือเขียนจบแล้วแหละ ทีนี้คุณก็ไม่ได้พล็อตไว้ก่อนนะครับฉะนั้นคุณต้องซอยย่อยออกมานะฮะนะอันนี้คือเป็นช่วงก่อนจะถึงครึ่งเรื่องนะครับ คุณต้องซอยย่อยออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็สรุปตรงนั้นมานะครับ ให้เขาได้รู้เรื่องนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่หลังจากที่ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเพื่อง่ายๆนะฮะ เสร็จแล้วจะเป็น describe conflict นะฮะ and character encounter นะครับหมายถึงว่า ปัญหา ของตัวละครนะครับที่ เจอนะครับ แล้วเขาโต้ตอบกับปัญหานั้นอย่างไรคือแก้ปัญหายังไงนะครับนั่นก็คือนี่คือสิ่งที่สามอย่างนะครับสามช่องนะครับที่เป็นสีเขียวนะที่ผมจะบอกว่าเนี่ยใช้ในการเกริ่นหรือว่าเพื่อให้คนอ่านเขารู้ว่า เฮ้ยเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นนะเออมันน่าสนใจเช่นแบบหลุดไปต่างโลกแล้วไปเจออะไรนะฮะแล้วเขาก็จะต้องแก้ปัญหาอะไรต่อไปนะฮะโดยที่เราไม่ได้บอกทั้งหมดนะครับสำหรับในการเกริ่นเรื่องเกริ่นนำของเรื่องนะครับในก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของนิยายเนี่ยเราเกริ่นนำว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ เออที่เหลือคุณไปติดตามในเนื้อเรื่องนะครับนะฮะเราไม่ได้บอกหมด แต่ถ้าเกิดว่าส่งสำนักพิมพ์นี่ก็คือตามขั้นตอนนะฮะ ก็ไปเจออะไรนะครับ แล้วก็ first pinch นะฮะ pinch point หมายถึงว่า pinch point ก็คือเขาเรียกจุดเขาเรียกว่านะฮะการหักมุมนะครับนะฮะแทนที่จะไปอย่างหนึ่งก็มันก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะนะหลาย ๆ คนก็อาจจะเขียนสดแล้วก็ดูคอมเมนต์เอานะฮะ เออสำหรับใครที่มีคอมเมนต์เออคอมเมนต์ปุ๊บอ่ะว่าแล้วนัก read เดาทางถูกก็เลยเปลี่ยนไปนะครับ สับขาหลอกนะฮะก็เป็นการหักมุมตาม read นะฮะแต่จริงๆแล้วก็คือเขาก็จะมีstep ของเขานะมีช่วงเวลาของเขาสองครั้งนะครับในเรื่องนะครับที่จะมีการหักมุมนะฮะ ครั้งแรกก็จะเป็นก่อนกลางเรื่องนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นmid point นะครับนะช่วง mid point หมายถึงว่าจุดกึ่งกลางของเรื่องเนี่ยนะฮะประมาณนั้นก็คือสมมติว่าถ้า เล่มนี้เรื่องนี้มี50ตอนเนี่ยนะครับ mid point ก็จะอยู่ตอนที่25อะไรประมาณนั้นจะถึงตอนที่25เนี่ยหมายถึงว่าครึ่งหลังนะฮะ จะเป็นช่วงที่มันต้องเข้มข้นแหละ นะมันจะไม่มีการเล่นเลื่อนอะไรมากมายแล้วนะครับคือมันจะเป็นเข้มข้นแล้วหมายถึงว่าปัญหามันจะรุมเร้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นนะฮะหลังจาก mid point ก็จะเป็น second pinch นะครับก็คือการหักมุมครั้งที่2นะฮะ แล้วเป็นไงต่อนะครับแล้วก็เป็นพล็อตช่วงอีกช่วงหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ climax นะฮะนี่ก็เป็น climax นะฮะเป็นช่วง climax resolution นะฮะก็คือจุดที่เกิดปัญหา สูงสุดเลยนะครับซึ่งเราจะไม่เกริ่นบอกเรื่องนี้นะครับถ้าเกริ่นบอกมันก็คือการ spoil นะฮะทำให้เขารู้ไปหมดเลยนะฮะแต่นั้นเขาก็จะไม่รู้แล้วจบแล้ว งั้นแหละอะไรเงี้ยก็เลยไม่อ่านนะฮะดังนั้นก็คือตัวนี้เราไม่เกริ่นนะครับเราก็จะใส่ ในเรื่องของการสรุปเนื้อหาที่จะส่งสำนักพิมพ์อย่างเดียวนะฮะ ก็ climax นะครับจุด climax เป็นยังไงนะครับแล้วการ resolution เป็นยังไงนะครับ resolution ก็คือว่าสำเร็จไหมหรือว่าล้มเหลวนะครับนะฮะมันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็ ภาพจบนะฮะ จบก็คือแบบฉากจบเนี่ยแบบมันเป็นอะไรยังไงนะฮะก็คือเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วยนะฮะคือเป็นภาพบรรยายเป็นภาพขึ้นมาว่าเป็นลักษณะนี้เพื่อให้เขาแบบปะติดปะต่อกันได้นะครับอันนี้ก็เป็น10 step นะครับในการเขียนนะฮะ ในเรื่องย่อนะฮะของนิยายของเราง่ายๆนะครับ